แก้วบัวบาน สองหน่อเมือง พากันถอยร่นมาตั้งมั่นณบ้านดูบ้านแก่แขวนนครจำปาสัก ไฟอาฆาตไฟริษยา หมายจะเผาเสียให้สิ้นโคตรวง ไฟพยาบาทตามมาเผาชีวิตให้หมดสิ้น เจ้าพระตาเจ้าพระวอ ตายดับกลางสนามรบ เห็นถึงเหตุ รู้ถึงผล เจ้าคำผงซึ่งเป็นเจ้าใหญ่รักษาเมือง จึงขอพึ่งพระบรมโพธิสมภารพระเจ้ากรุงธนบุรี พระองค์ทรงโปรดส่งกองทัพมาช่วยเหลือ ขณะนั้น สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก และกรมพระราชวังสุรสีหนาถ ยกกองทัพสยามมาตามพระบรมราชโองการ บุกยึดนครจำปาสัก ย้อนกลับไปตีนครพนม หนองคาย และหมายไปถึงเวียงจันทร์ เจ้าคำผง ตามทัพไปตีเมืองเวียงจันทร์ บัลลังก์ร่มขาวยอมอยู่ใต้กฤษฎาภินิหารของสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ทรงอัญเชิญพระแก้วมรกต และพระบางกลับธนบุรี พุทธศักราช 2321 เจ้าคำผง มีใบบอกไปถึงพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ตั้งเมืองอุบลให้เจ้าคำผง เป็นพระประทุมสุรราช พุทธศักราช 2325 สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกปราบดาภิเษกเป็นสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง เสด็จครองราชย์ เป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี ถัดจากนั้น3 ปี จึงมีประกาศพระบรมราชโองการ ตามพระสุพรรณบัตร ตั้งเมืองอุบลความว่า ด้วยพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าอยู่หัวผู้ผ่านพิภพกรุงเทพมหานครศรีอยุธยา ได้มีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ตั้งให้พระปทุมวรราชสุริยวงศ์เจ้าคำผง ครองเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัยประเทศราช เสกให้ณวันจันทร์เดือน 3แรม 3 ค่ำ จุลศักราช 1154 ปีชวดจัตวาศก
อุบลราชธานีนี้ไทยดีเมืองหนึ่ง